ครับ หวัดดีครับผมพี่น้อง หวัดดีทุกท่านเด้อครับเด้อ ครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาแนะนำตัวนี้ครับผม เป็นดอกทริมเมอร์เด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นดอกทริมเมอร์ครับผม ตัวนี้ประโยชน์อิหยังได้ครับผม เป็นดอกกัดตรงเด้อ ตัวนี้ ดอกกัดตรง เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับผม แกะให้เบิ่งสินค้าออก นี่ครับผม เป็นรุ่นนี้แล้วพี่น้องเด้อครับผม ตัวนี้เป็นดอก 14 มิลครับผมพี่น้อง ดอก 14 มิลเด้อครับผม ดอก 14 มิลครับผม ความกว้างของดอก 14 มิล ความยาวของดอกนี่ลึก 20 มิลนะพี่น้องเด้อ ก้านตัวนี้เป็นก้าน 6.3 มิลครับผม ครับผม 6.3 มิลเด้อครับผม นี่ครับ ใส่อิหยังวะติ พ่อใหญ่ชัยน้อยใส่มาตัวนี้ครับผม ใส่สำหรับเซาะร่องวางไกตัวนี้แล้วพี่น้องเด้อ เป็นไกวาง เป็นไกยิงหนูครับผม เป็นไกยิงหนูตัวนี้ เป็นไกยิงหนู 10 มิลครับผม นะ ตัวนี้ก็จะพอดีครับผม ช่อง 10 มิลครับผม ไกมันก็จะประมาณ 12 มิลเนาะ ความใหญ่ ใส่ของใส่ตัวนี้ 14 มิลพอดีครับผม วางพอดีเลยครับผม พ่อใหญ่ชัยน้อยใส่รุ่นนี้ครับผม พี่น้องสนใจ ถ้าเป็นช่างเฮ็ดผายิงหนูหรือจะเฮ็ดเอง หาไกหาดอกทริมเมอร์ตัวนี้บ่ได้ก็ทักมาร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยเด้อครับเด้อ มีครับผม ครับผม ตัวนี้ครับ มีแบ่งปันให้ครับผมพี่น้อง ราคา 100 กว่าบาทครับผม ครับ ฝากส่ำนี้ครับผมพี่น้อง เป็นคลิปจ้อๆ สั้นๆ ครับผม บอกพี่น้องครับ นี่เป็นดอกทริมเมอร์กัดตรง 14 มิล ลักษณะใช้งานก็กัดตรงแล่นร่องนะพี่น้องเด้อ ใส่กับทริมเมอร์ ใส่กับทริมเมอร์ครับ ที่สามารถแกนจับ 6.3 มิลได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากส่ำนี้ครับผม สนใจทักเข้ามาครับผม ของมีพร้อมส่งครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ